แจ้งข่าวดีรัฐบาลเตรียมปรับเงินช่วยเหลือกลุ่มนี้จากเคยรับ หนึ่งพัน บาทเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทใครได้บ้างเช็คด่วน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็มีข่าวคราวจากทางรัฐบาลเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือหลายกลุ่มกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของบัตรคนจนนะครับผู้พิการผู้สูงอายุเด็กแล้วก็มีเงินช่วยเหลืออีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่รัฐบาลเตรียมจะปรับเพิ่มให้นะครับซึ่งปกติได้รับอยู่ หนึ่งพัน บาทก็จะปรับเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทก็เตรียมที่จะนำเข้าที่ประชุมกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องนี้กันได้เลยนะครับ ก็มาเริ่มกันที่นะครับรายการแรกนะครับเงินช่วยเหลือเดือนสิงหาคมสองห้าหกแปดนี้นะครับจะเป็นเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเดือนสิงหาคมนะครับก็จะได้รับเร็วขึ้นนะครับก็จะมีการเลื่อนจ่ายนะครับแต่ว่าจะได้รับเงินเร็วขึ้นนั่นเองนะครับจะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้พิการนะครับ โดยเงินของกลุ่มเปราะบางเดือนสิงหาคมสองห้าหกแปดนี้นะครับจะได้รับในวันที่แปดสิงหาคมนะครับเป็นวันศุกร์เนื่องจากวันที่สิบก็ตรงกับวันหยุดนั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับก็มีดังต่อไปนี้นะครับรายการแรกก็เป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ สำหรับโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนี้นะครับก็จะเป็นเงินอุดหนุนบุตรนะครับโครงการของกรมกิจการเด็กและเยาวชนเพื่อให้ได้นะครับเด็กรับสวัสดิการตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุหกขวบนะครับก็รับคนละหกร้อยบาทต่อเดือนนะครับไม่จำกัดจำนวนบุตรนะครับมีลูกกี่คนอายุไม่เกินหกขวบก็รับคนละหกร้อยไปเลยนะครับแต่ว่าคนที่จะได้รับเงินนะครับจะต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์เท่านั้นสำหรับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ก็มีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับต้องเป็นเด็กที่มีสัญชาติไทยอาศัยอยู่กับบิดามารดาหรือผู้ปกครองที่เลี้ยงดูเด็กนะครับในครัวเรือนที่มีสมาชิกรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะครับโดยผู้ที่มีคุณสมบัติเงื่อนไขตรงตามนี้นะครับก็สามารถสมัครรับเงินอุดหนุนบุตรได้นะครับตามกรุงเทพมหานครก็ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตเมืองพัทยาก็ลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาส่วนภูมิภาคก็ลงทะเบียนได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลใกล้บ้านของท่านนะครับ ซึ่งคนที่ลงทะเบียนนี้นะครับเมื่อหากตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้วนะครับก็จะได้รับเงินทันทีนะครับตั้งแต่เดือนที่ลงทะเบียนรับเงินจนถึงเด็กอายุหกขวบนะครับก็คือถ้าหากท่านใดลงทะเบียนไปแล้วนะครับผ่านไปหลายเดือนเพิ่งจะได้รับสิทธิ์นะครับเงินที่ได้รับนะครับก็จะได้รับตั้งแต่วันที่ท่านลงทะเบียนย้อนหลังให้ได้เลยนะครับ และรายการต่อไปนะครับเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับก็จะเป็นเงินของกลุ่มของผู้สูงอายุนั่นเองนะครับก็คือเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุซึ่งผู้สูงอายุที่จะได้รับสิทธินี้นะครับต้องเป็นผู้สูงอายุซึ่งมีคุณสมบัติตรงตามหลักเกณฑ์นะครับก็คือสัญชาติไทยไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็คือ ไม่ใช่ข้าราชการรับบำนาญนั่นเองนะครับที่ได้รับจัดให้อย่างเป็นประจำจะได้รับเงินช่วยเหลือเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตลอดชีวิตนะครับโดยแบ่งตามช่วงอายุดังต่อไปนี้อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะครับจะได้รับเงินเดือนละหกร้อยบาทอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละเจ็ดร้อยบาทอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละแปดร้อยบาทอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับอันนี้รับสูงสุดที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนความคืบหน้าการปรับเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพัน บาททั่วหน้านั้นนะครับก็มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าจะได้เดือนตุลาคมสองห้าหกแปดนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าตอบแบบนี้นะครับว่า สำหรับปีนี้นะครับยังไม่มีการเพิ่มให้นะครับต้องรอไปก่อนยังไม่มีความชัดเจนแต่ว่าเรื่องนี้นะครับก็ใกล้ที่จะเป็นจริงแล้วนะครับก็คาดว่าปีหน้านะครับหรือประมาณเดือนตุลาคมปีสองห้าหกเก้าก็อาจจะมีการพิจารณาหรืออาจจะปรับเพิ่มให้นะครับเพราะว่าทางนายวราวุฒิศิลปอาชาก็ได้ชี้แจงนะครับว่าได้ส่งเรื่องนี้ให้หน่วยงานต่างๆรับผิดชอบแล้วนะครับรอเพียงเคาะอนุมัติจากทางครม.นั่นเองนะครับก็ต้องรอติดตามเรื่องนี้ต่อไปนะครับและรายการสุดท้ายของเงินกลุ่มเปราะบางก็คือเงินเบี้ยของผู้พิการนั่นเองนะครับสำหรับคนพิการทุกคนนะครับที่มีสมุดประจำตัวคนพิการมีสิทธิ์ลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการคนละ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเดือนดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับคนพิการที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะครับกลุ่มนี้จะได้รับเบี้ยคนพิการจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อรายนะครับต่อเดือน คนพิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้รับเบี้ยคนพิการจำนวน แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับทั้งนี้หากเป็นคนพิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะครับก็จะได้รับเงินเพิ่มอีกนะครับสองร้อย บาทต่อเดือนก็จะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับซึ่งนะครับสำหรับการปรับเพิ่มเงินเป็น หนึ่งพัน บาททั่วหน้านะครับสำหรับคนพิการนี้ยังไม่มีการปรับนะครับเช่นเดียวกันก็อยู่ในกลุ่มเปราะบางสำหรับผู้สูงอายุเช่นเดียวกันก็ต้องรอรัฐบาลอนุมัตินั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็เป็นเงินของกลุ่มเปราะบางนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมนี้อย่าลืมนะครับเงินคลังก็จะโอนให้ในวันศุกร์ที่แปดสิงหาคมนี้นะครับก็เตรียมรับเงินกันได้เลยอีกไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นรายการของเงินเยียวยากลุ่มของบัตรคนจนนั่นเองนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมสองห้าหกแปดนี้นะครับยังไม่มีการปรับเพิ่มให้แต่อย่างใดนะครับก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ สำหรับเงินบัตรคนจนเดือนสิงหาคมนี้นะครับจะมีการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับโดยจะได้รับในวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดนี้นะครับ โดยเป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้แล้วก็ไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้ก็คือต้องใช้หมดภายในหนึ่งเดือนนั่นเองโดยจะเป็นวงเงินซื้อสินค้านะครับสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือนรายการต่อไปเป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญอันนี้คนก็ถามกันมาเยอะนะครับก็เป็นวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะครับซึ่ง วงเงินค่าเดินทางนี้เองนะครับก็มีหลายท่านนะครับบ่นเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับว่าตามต่างจังหวัดนะครับไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเงินจำนวนเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทใช้บ้างนะครับแต่ว่าก็คงจะไม่ถึงนะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะใดๆของรัฐบาลเลยนะครับส่วนมากก็จะใช้ในกรุงเทพและปริมณฑลเป็นส่วนใหญ่นะครับชาวบ้านตามต่างจังหวัดก็อยากจะให้รัฐบาลนะครับพิจารณานำเงินส่วนนี้นะครับไปรวมกับวงเงินซื้อของนะครับเพิ่มเป็นห้าร้อย เจ็ดร้อยบาทก็ยังดีนะครับซึ่งถ้าเพิ่มให้แล้วนะครับใครจะเอาไปซื้อของนะครับจะเอาไปใช้ขึ้นรถสาธารณะก็ตามสะดวกอันนั้นก็จะดีกว่านะครับชาวบ้านก็จะมีเงินหมุนเวียนในการซื้อของซื้อของกินของใช้นะครับเพราะว่าสามร้อยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับไม่พอกินพอใช้อย่างแน่นอนนะครับถ้ารัฐบาลจะพิจารณานะครับปรับเพิ่มเป็นห้าร้อยหรือเจ็ดร้อยก็ยังดีกว่านะครับและรายการสุดท้ายนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับทางรัฐบาลก็จะมีการพิจารณานะครับปรับเงินช่วยเหลือกลุ่มนี้นะครับซึ่งปกติเคยรับอยู่ หนึ่งพัน บาทก็จะพิจารณาปรับเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สำหรับความคืบหน้าของการปรับเพิ่มเงินเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มนี้ก็จะเป็นเงินของชาวนานั่นเองนะครับโดยความคืบหน้าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทล่าสุดนะครับคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตที่มีนายอรรถกรนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับเป็นประธานประชุมที่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับมีมติไฟเขียวโครงการสนับสนุนการบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับโดยนะครับอนุมัตินะครับโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่นะครับปรับใหม่จ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาเพิ่มไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่เกิน สิบ ไร่สูงสุดนะครับรับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทวงเงินกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเผยนะครับว่าได้รับการติดต่อจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับแจ้งจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติที่มีนายพิชัยชุนาวชิระรองนายกรัฐมนตรีในวันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด นี้ก็ต้องรอวันที่ สี่ นี้นะครับว่าผลการประชุมจะเป็นอย่างไรแต่ก็คาดว่าจะมีการปรับเพิ่มให้อย่างแน่นอนจากไร่ละ หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่ของผู้สูงอายุนี้นะครับเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาททุกคนก็ต้องรอไปอีกนะครับประมาณหนึ่งปีแต่ของชาวนานี้ก็อาจจะมีการปรับให้เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทรับสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับรับชมคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ